สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้ง วันนี้เราจะตามติดชีวิตเซจุนกันต่อ จากเรื่องวุ่นวุ่นๆในวัง ไปจนถึงการช่วยชีวิตต้นไม้แม่ แล้วก็มีการค้นพบครั้งสำคัญด้วย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มานี่เซจุนกับเพื่อนๆ นี่เจอแต่เรื่องไม่คาดฝันจริง ๆ นะคะ แต่ในวิกฤตก็มีโอกาสซ่อนอยู่ตลอดเลย
เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ เอ่อ เหตุการณ์แรกที่วังนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เรื่องมันมาจากควยเอนกิครับ ตอนนั้นแบบว่าหิวจัดจนตาลายเลย
อ๋อ อาการโมโหหิวมาเต็ม
ใช่ครับ แล้วพอดีมีโคโมโดไคแมนบุกเข้ามาหาเรื่องพอดี ควยเอนกิก็เลยคว้าไม้เท้าแห่งความยุติธรรมนั่นแหละครับ ฟาดเปรี้ยงเข้าไปเลย
โอ้แรงปะทะนี่ไม่ธรรมดาเลยสิคะ เห็นว่าเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นเลย ดังมากครับ ลมพัดกระหน่ำจนแบบวุ่นวายไปหมด โชคดีมากๆที่ไอโอนามาทันพอดี กางโล่สมบุญคลุมวังไว้ได้ทัน ไม่งั้นคง
วังคงพังไปแล้วแน่ ๆ ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือ คือว่าคนที่ลงมือคือควยเอนกิกับไอโอนาแต่คนที่รับเละ เอ้ย รับประโยชน์ไปเต็ม ๆ กลับเป็นเซจุนกับทีโอซะงั้น
เช่าแมวขโมยนี่เอง ทีโอ สินะครับ
ใช่ค่ะ จังหวะนั้นทีโอดันกลิ้งหลุนๆ ไปทางที่ลูกแก้วสีดำหรือแก่นแท้ของโคโมโดไคแมนกระเด็นพอดี ก็เลยเก็บมาได้เฉยเลย
แล้วแก่นแท้นั่นก็ไม่ธรรมดาด้วยนะครับ พอเซจุนลองเอาออกมาดู เทียบกับแก่นแท้เอลเกสอันเก่าปรากฏว่า
มันดูดเข้าหากันเหรอคะ
ใช่ครับ พรึบเดียวเลย รวมกันเป็นอันใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม เพิ่มโบนัส status ให้ตั้ง สองร้อยยี่สิบ หน่วย
โห สุดยอด อัปเกรดแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะเนี่ย
ครับผม ทีนี้ตัดภาพไปที่ฮาวาย ผลผลิตของเซจุนก็สร้างเรื่องเหมือนกัน
อ๋อ เรื่ององุ่นหอมชุบพลังใช่ไหมคะ ที่กองทัพเรือเอาไปใช้
ใช่เลยครับ เอาไปใช้ล่อปลิงทะเลดูดเลือดยักษ์ กลิ่นมัน อืม แรงมากจริง
ได้ยินว่าดึงดูดปลิงมารวมกันเป็นฝูงใหญ่เลย
ๆ ครับ จากรัศมี ห้า กิโลเมตรเลยนะ แล้วพอปลิงมารวมกันเยอะๆ มันก็สู้กันเองครับ
สู้กันเอง ทำไมล่ะคะ
แย่งน้ำองุ่นที่ติดตัวปลิงตัวอื่นนะครับ กลายเป็นว่าลดจำนวนกันเองซะงั้น เป็นวิธีที่คาดไม่ถึงเลยจริง
โห ฉลาดเหมือนกันนะคะเนี่ย เอฟเฟกต์จากองุ่นเนี่ยแรงจริง ๆ จนกองทัพเรือต้องส่งคนมาขอซื้อเพิ่มถึงฟาร์มชั้นสี่เลย
ๆ ครับ แต่พอมาถึงก็เจอแถวยาวเหยียดเลย คนรอทำงานละกองหุ่นเพียบ
แถมยังไม่วายมีคนคิดจะมาขโมยอีก กิวกาเกียวส่งคนมาด้วยนี่คะ
ใช่ครับ พยายามจะย่องเข้าโกดัง แต่ก็เจอดีเข้าให้
นักรบฟันมังกร โครงกระดูกยักษ์สูง สาม เมตรที่เซจุนทิ้งไว้นั่นเอง
จัดการเรียบเลยครับ ของจากฟาร์มเซจูนนี่มีแต่เรื่องจริง ๆ เอาละหลังจากนั้นเซจุนก็เดินทางต่อไปไปฟาร์มชั้น เจ็ดสิบเก้า
ชั้นใหม่ แต่พอไปถึงก็
เจอแต่ตั๊กแตนตำข้าวเขียวเต็มไปหมดเลยครับ เป็นดงเลย
งานเข้าเลยสิคะ
ก็ต้องสู้กันหน่อยครับ คราวนี้ต้องปลุกคูเองกิที่หลับอยู่ ให้ลุกมาใช้ท่าไม้ตาย คูเองกิฟู
โดนปลุกตอนหลับนี่คูเอ็งกิคงหงุดหงิดน่าดู พลังทำลายคงรุนแรงสุดๆ
กวาดเรียบเลยครับ แต่ปราบตั๊กแตนไปแล้วก็เจอปัญหาใหญ่กว่านั้นอีก
คือการเจอต้นไม้แม่ขนาดยักษ์ที่กำลังจะตายสินะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีผู้ดูแลระดับกลางโผล่มาพอดี แจ้งภารกิจด่วนเลย ต้องหาสาเหตุแล้วก็กำจัดภัยคุกคามต้นไม้แม่ให้ได้ใน ห้า วัน
ไม่งั้นอาณาจักรโคฟของพวกนกเพื่อนบ้านจะล่มสลาย กดดันน่าดูเลยนะคะ
ครับ เซจุนเลยต้องรีบไปหาราชาลุย แล้วก็ตรงไปที่ต้นไม้แม่เพื่อเริ่มรักษาทันที พอลงไปใต้ดินก็เห็นเลยครับว่า รากต้นไม้แม่กำลังแย่ โดนหนวดสีแดงๆของ
ราชินีตั๊กแตน
ครับ พันรัดแล้วก็ดูดพลังชีวิตใหญ่เลยครับ เหมือนจะแย่งพลังแห่งการก่อกำเนิดอะไรสักอย่าง
แต่การรักษาของเซจุนก็ช่วยได้บ้างใช่ไหมคะ
ช่วยให้ต้นไม้แม่มีแรงฮึดสู้ เริ่มทำลายหนวดพวกนั้นได้ครับ แต่ราชินีตั๊กแตนรู้ตัวเข้า
โกรธจัดเลยสิทีนี้
สั่งกองทัพตั๊กแตนเป็นล้านตัวบุกเลยครับ เสียงดังอึกกระทึกครึกโครมไปหมด
แล้วเสียงนั่นเองที่ไปปลุก
คูเองกิกับไอโอนา
ที่กำลังหลับสบายอยู่
โอ้โห ตื่นมาเจอแบบนี้มีอาละวาดแน่ๆอะ
ทั้งคู่ตื่นมาแบบอารมณ์เสียสุดๆครับ แล้วก็จัดการเลย อุกกาบาตไม้เท้า สาดพลังใส่ไม่ยั้ง
กองทัพนับล้านนี่หายวับไปกับตาเลยไหมคะ ใช่ครับ เกลี้ยง ผลพลอยได้คือเซจุน level up ไป สอง ขั้นเลย แถมได้ quest อาชีพใหม่มาอีก
แต่ถึงจะกำจัดราชินีได้ ต้นไม้แม่ก็
ก็ไม่รอดครับ รู้ตัวว่าถึงเวลาแล้ว ก็เลยใช้พลังเฮือกสุดท้าย สร้างเมล็ดพันธุ์ขึ้นมา
เมล็ดพันธุ์แห่งต้นไม้ให้กำเนิดวิหกระดับ เอส เอส สูงมากเลยนะคะนั่น
ครับ ฝากฝังให้เซจุนดูแลต่อ ก่อนที่ร่างใหญ่ ๆ นั่นจะสลายไปเลย น่าเศร้ามากครับ
อืม แต่ในความเศร้านั้น เจ้าแมวทีโอก็ยังทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ไปหาเมล็ดพันธุ์เจอ
ไม่ใช่แค่เมล็ดครับ ยังเก็บลูกแก้วชีวะสีแดง ๆ ของราชินีตั๊กแตนที่ตายไป ระดับ S กลับมาให้เซจุนปลอบใจด้วย
โห ได้ของดีมาปลอบใจเลยนะคะเนี่ย
ครับ เซจุนก็ไม่รอช้า กลับไปฟางชั้น เจ็ดสิบเก้า ใช้พลังความอุดมสมบูรณ์ของตัวเอง บวกกับพลังจากลูกแก้วชีวานั่นแหละ
มีไอโอนาช่วยถ่ายทอดพลังด้วยใช่ไหมคะ เพื่อปรับปรุงดิน
ใช่ครับ เปลี่ยนดินแห้ง ๆ ให้กลายเป็นดินที่สมบูรณ์สุดยอด เตรียมปลูกเมล็ดพันธุ์ล้ำค่านั่น
แล้วพอใช้ทักษะหว่านเมล็ดเวทมนต์ปลูกลงไป
โอ้โห มันโตเร็วมากครับ แบบว่าพริบตาเดียวกลายเป็นต้นไม้ใหญ่เลย แล้วก็ออกผล
ผลไม้ไข่หลากสี ตั้ง ห้า ชนิดใหม่เลย
ครับ แต่ละอย่างนี่ระดับน้ำอมฤตเลย เพิ่มค่าสถานะได้มหาศาล
ว้าว การค้นพบนี้นี่เองที่ทำให้ผ่านบททดสอบที่ สาม ของหอคอยชั้น สิบ
ใช่ครับ แล้วก็ได้บททดสอบสุดท้ายมาทันทีเลยคือ ต้องไปผูกมิตรกับเผ่ามังกรที่เหลืออีก เก้า เผ่า
ผูกมิตรยังไม่พอ ต้องได้เลือดมังกรมาเผาและหนึ่งลิตรด้วย
โหดมากครับ บททดสอบสุดท้ายนี้ท้าทายสุดๆ
ปิดท้ายวันอันแสนวุ่นวายนี้ด้วยฉากน่ารักน่ารักหน่อยไหมคะ
อ๋อ ตอนคูเองกีเอาผลไม้ไข่หลากสีมาแบ่งให้เซจุนกินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่แบ่งให้ไม่ใช่เพราะรู้ว่ามันดีเลิศอะไรหรอกนะคะ
เพราะรสชาติมันเหมือนผลไม้ไข่ธรรมดาธรรมดาสินะครับ
ใช่เลยค่ะทำเอาเซจุนคิดไปว่า ลูกเรานี้กตัญญูจัง แต่จริงๆ เจ้าตัวเล็กแค่ชอบรสชาติ ไม่ได้สนคุณค่าอะไรเลย
ฮ่าฮ่าน่าเอ็นดูจริงๆ สรุปว่าช่วงนี้การเดินทางของเซยุนนี่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ มีทั้งพลังใหม่ศัตรูใหม่ และก็ภารกิจที่ใหญ่ขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะบททดสอบสุดท้ายเรื่องเลือดมังกรนี่แหละค่ะ น่าติดตามมากๆว่าเซจุนจะไปผูกมิตรกับมังกรอีกตั้ง หก เผ่าที่ไม่เคยเจอยังไง
ๆ นั่นสิครับ จะเข้าหาพวกเขายังไง แล้วจะสำเร็จไหม คงต้องรอดูกันต่อไป เป็นเรื่องที่น่าคิดจริงๆ
ค่ะ สำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ